เพราะผมเคยเสนอชลประทานว่าเมื่อคุณใช้น้ำในบึงกระจับในการแก้ไขปัญหากับเกษตรกรผู้ทำนาทำไมคุณไม่สร้างประตูน้ำเพื่อในการบล็อกน้ำ ให้ชาวนาใช้ น้ำได้สะดวกทุกวันเนี่ยเป็นคลองระบายน้ำ D12 ด้านล่างใช้สังกะสี ใช้ไม้ไผ่ ใช้ไม้กระดานไปอุดไปปิดเพื่อให้น้ำดันขึ้นมาเข้านาเกษตรกรนะครับในส่วนนี้ ผมก็จะร้องขอว่าถ้าทำยังไงให้มีบานปิดเปิดนะครับโดยการเพิ่มเติมในส่วนของ ท้ายบึงกระจับ
และก็โดยเฉพาะตรงระดับทางท่อข้ามทางรถไฟนั้น ต้องแก้ไขกันใหม่ เพราะว่าหนึ่งอนาคต ปัญหาบ้านม่วงแย่ผมบอกเลยที่แย่เนี่ยคือไม่มีน้ำ นะครับสอง เวลาช่วงน้ำหลากที่เราเข้าไปดูในพื้นที่สำคัญที่สุดพื้นที่ตรงนั้นนะแก้ไขให้ถูกต้องซะให้เรียบร้อยนะครับ น้ำหลากบ้านม่วงก็ท่วมบางที
มันมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านติดตามดีๆใต้ทางรถไฟหนองกระเจ็ดนะครับไปบ้านซ่องนะครับ พอหลุดออกไปมันจะเป็นคอขวดนะครับมันทำให้ตรงนั้นมันท้องคลองเขาไปกว้างๆนะครับแล้วเขาไปบีบท้องและบีบข้างนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำถ้าเราส่งไปประมาณสักเอาแค่4 คิวนะครับ พอไปถึงตรงนั้นน้ำมันจะตีย้อนกลับมาที่ท่อลอดทางรถไฟ ทำให้น้ำล้นทางรถไฟพอล้นปุ๊บก็ต้องมาลดบาน ปลายคลองเลยไม่ได้รับน้ำนะครับผมก็ขอเสนอปรับแผนเข้าไปใหม่นะครับ
โดยทั่วไปแล้วถ้าหน้าน้ำแห้งเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยจะเป็นอะไรที่แห้งแล้งมากครับเนี่ยวันก่อนประชาคมชาวบ้านเขาก็ไม่มีน้ำใช้ในบางช่วงอย่างที่ท่านอดีตผู้ใหญ่ปิ่นที่เสนอเมื่อกี้ฝายบางตัวก็ไม่มีฝาปิดแล้วก็ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ในช่วงหน้าแล้งนะครับผมเคยให้ช่างประสานไปว่าจะทำเป็นฝายเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้เข้ามาในหมู่บ้านเข้าในสระส่วนรวมในหมู่บ้านระหว่างทางกล้วยกะลาตายที่ผ่านแต่ก็ไม่ได้รับการอนุมัติเพราะว่าเหมือนกีดขวางทางน้ำเขา
ถ้าจะกั้นกลางลำน้ำของแม่น้ำเพชรที่ท่านกั้นเมื่อกี้ตรงวัดท่าศาลาใช่ไหมผมดูไม่ผิดนะแต่ตรงนั้นประโยชน์มันน้อยนะครับขอให้กั้นตรงบ้านคลองยอนะครับกั้นตรงบ้านคลองยอแล้วมันจะมี ทางระบายน้ำของธรรมชาติมาถึงห้วยสำโรงถ้าท่านกั้นตรงบ้านคลองยอแล้วมันจะมาตามทางระบายน้ำที่จะไม่เดือดร้อนผ่านที่ใครเลยนะครับ
ฝายกั้น แม่น้ำเพชรบุรีนะฮะฝายล้มลุกนะครับ ถ้าท่านเสนอให้มีฝายตรงบริเวณนี้นะครับแต่จุดที่จะสร้างอยู่ตรงไหนไปศึกษาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ท่านต้องการไหมครับยกมือครับถ้าท่านต้องการ
ก็คือว่ายังไม่เห็นภาพนะครับของการแก้ปัญหาของคลอง D19 นะครับยังไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรในเรื่องของที่ว่าทางเราเนี่ยเป็นปลายน้ำของ D19 นะครับแล้วทีนี้ทางต้นน้ำมันก็จะมีการ ถมคลองชลประทานที่เป็น D19 แล้วก็วางท่อลอดเข้าบ้านอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ได้ขึ้นไปดูนะดูจากแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนะครับก็ลองศึกษาดูว่าทาง D19 เนี่ยครับจะแก้ปัญหายังไงเพื่อที่จะให้น้ำมันมาทางปลายน้ำได้ทั่วถึงนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งส่วนของแม่น้ำเพชรผมดูแล้วถ้าเราทำฝายยกน้ำตรงวัดเกาะเข้าของจิกสีตรงเนี้ยพอเรายกน้ำเข้าไปปั๊บแม่น้ำเพชรตอนเนี้ยรักษาระบบนิเวศเปิดน้ำเข้าไปเพื่อผลักดันน้ำเค็มในช่วงน้ำหนุนขึ้นสูงเพื่อไม่ให้น้ำเค็มเข้าพื้นที่ผมข้อชมฐานไว้ว่าถ้าหากว่าช่วงน้ำเค็มขึ้นเนี่ยประมาณไม่เกิน5วันถึง7วันช่วงเนี้ยเปิดน้ำให้เยอะชมทานก็เปิดน้ำให้10ถึง12คิวก็จะผลักน้ำไปน้ำเค็มก็จะไม่ลุกล้ำเข้าพื้นที่ทีนี้น้ำที่เราเปิดไปช่วง10คิว12คิวเนี่ยก็ได้เฉพาะช่วงน้ำทะเลหนุนแต่หลังจากน้ำทะเลไม่หนุนแล้วก็จะเหลือแค่6คิว7คิวไม่เกิน9คิวต่อวิทีนี้น้ำที่เปิด9คิวต่อวิเนี่ยถ้าเราทำฝ่ายตรงวัดเกาะน้ำที่เปิดมาจากเขื่อนเพชรมันก็จะเป็นน้ำเสียหายลายทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่ามาถึงวัดเกาะเหลือกี่คิวต่อวิไม่กี่คิวแล้วเพราะว่าเขาดูดเป็นท่อ2นิ้วมั่งท่อให้โค้งมั่งตลอดสองข้างแม่น้ำเพชรตั้งแต่ท่ายางวัดลาดมาเย็นตัวเมือง
แล้วก็อีกคลองหนึ่งที่อาจจะต้องฝากเพิ่มเติมคือคลองดี23นะครับซึ่งคลองดี23เนี่ยจุดน้ำเข้าจากแม่น้ำเพชรเนี่ยไม่มีนะครับก็อาจจะศึกษาเรื่องของการอาจจะเอาผ่านน้ำจากคลอง1ซ้ายใหญ่3เอาเข้าไปเพิ่มเติมจากตรง การเคหะเพชรบุรีตรงเคหะนะครับตรงนั้นอาจจะเพิ่มเติมเข้าไปได้
กรณีการทำฝายกั้นน้ำเค็มเนี่ยผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะขอให้เพิ่มเติมศึกษากรณีผลกระทบต่อสัตว์น้ำที่มีอยู่ณบริเวณคลองนั้น โดยเฉพาะที่คุยกันเมื่อกี้ไงอย่างที่บอกกุ้งก้ามกรามครับก็อย่างกุ้งก้ามกรามถ้าเราไปกั้นฝายกั้นน้ำตรงนั้นนะ มันจะไม่มีโอกาสขึ้นมาเจริญเติบโตข้างบน เพราะว่ามันเป็นสัตว์สองน้ำช่วงเวลามันไข่มันจะต้องลงไปไข่น้ำก่อยกับน้ำเค็ม แล้วมันจะขึ้นมาโตน้ำจืดซึ่งถ้ากั้นตรงนั้นนะมันจะขึ้นมาไม่ได้ คืออยากจะให้ศึกษาเพิ่มเติมว่าทำวิธีใด ให้ ลดผลกระทบต่อตรงนั้นมากที่สุดและตรงสัตว์น้ำที่อยู่ณบริเวณนั้นมากที่สุด คือไม่ได้คัดค้านการทำฝายนะฮะแต่ควรศึกษาให้ชัดเจนว่าตรงนั้นมันจะมีผลกระทบอย่างไร เพราะชาวบ้านแถวบางโคกจะทำมาหากินโดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามอยู่ตรงนั้นเยอะนะฮะ
จากที่ เราดูในภาพเนี่ยนะครับแต่ก่อนเป็นเขื่อนยางจะมีปัญหานะครับแต่พอดูฝ่ายเนี่ยที่มันพับได้เนี่ยผมมองดูว่าการสร้างเนี่ย มันต้องมีประโยชน์ล่ะ นะครับแล้วก็ไอ้ที่ว่ามันพับขึ้นได้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆว่า มันเราสามารถปรับแต่งได้ก็คือมันจะได้ ลดผลกระทบในเรื่องของสภาพนิเวศใช่ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าฝ่ายตัวเนี้ยตอบโจทย์แต่ผมมองดูว่าที่วัดสุทธาวาส มันสูงเกินไปผมอยากให้ลงไปอยู่ที่ตรงวัดปากคลอง ตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับ เอาให้อยู่ตรงก่อนสามแยกเลยก็คือเราปรับจูนได้อะ